เคเจอผ้าพันแผลด้วยแหละ เราคิดว่าเราน่าจะเก็บ แล้วก็ใช้เลย I buy what to do my mind ไม่ปั่นแหละสโมซีมีไม้ไม้ เอ่ม sorry ป๊อปปี้ คุณทำอะไรป๊อปปี้ โอ้ว้าวเวล เวลเวล เอี่ยมจะให้ฉันฮิวไหม ฮะ ว้าว อย่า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